สวัสดีเช้าวันใหม่ วันนี้เรา จะทำการทำแปลง ปลูกผัก แบบไฮโดรโปนิก อันนี้เป็น กรีนคอร์ส พื้นที่ปลูกของเราก็จะอยู่ตรงตรงตรงนี้นะครับ เราจะตั้งเสาขึ้น ตั้งเสาขึ้นนี่คืออุปกรณ์เสาของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันรูปร่างมันจะเป็นยังไง นะ แล้วเราจะตั้งยังไงแล้วก็ ผสมน้ำยายังไงอันนี้คือกล่องโฟม ที่เราซื้อมาเรายังไม่ได้แกะเลย อันนี้ก็คือ เอ บี น้ำเคมี เอ บี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงมือประกอบ โอ้ <laughs> ใช่เหรอวะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ใส่ขาผิด <laughs> เว้ย นี่น่าสูงกว่าชาวบ้านเขา โอเค ให้มันเอียงแค่แรกเลย เอ้า อืม โครงสร้างเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็จะ ห่อถุงดำแล้วก็ทดลองใส่น้ำดูว่าอันนี้มันได้กี่ลิตร เราจะได้คำนวณเคมีถูก โอเค ยี่สิบสองลิตร น้ำ น้ำ ยี่สิบสองลิตร ยี่สิบสองคูณสามเป็นเท่าไหร่นะ หกสิบหกลิตร หกสิบหก สิบสี่ หกสิบหกซีซีถูกปะ เพราะฉะนั้นต้องเติม อันนี้ หกสิบหกซีซี ตอนนี้ทั้งหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ซีซี อันนี้น้ำ น้ำ A สิบ ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่แล้วก็เนี่ย ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบหกพอดี หกสิบหก อันนี้น้ำ A นะ น้ำ A เดี๋ยวจะลองดูหนึ่งถาดก่อนนะ ต่อมาก็น้ำ B น้ำ B ก็ หกสิบหก เหมือนกัน สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ ห้าสิบห้า หกสิบหก โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวล้างใส่ลิงไว้ก่อน อันนี้คนน้ำยาให้เท่ากัน A B C
ไม้คนนะครับ
ไม้คนก็ไม้ ไม้แปลง โอเค คิดว่าเข้ากันแล้วล่ะ อันนี้จะลอง จะลองดู หนึ่งถาดก่อนนะครับ จะลองดูหนึ่งถาดก่อน ปิดฝา อันนี้เราก็จะลองดูเอา เอานี้ออกก่อน เอานี้ออก เออ ลองดูหนึ่งถาดก่อน เขาบอกว่า เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า เดี๋ยวเอาต้นใหญ่ๆก่อนนะ ต้นใหญ่ๆต้นนี้ ต้นนี้ นี่ต้นนี้ นี่ รากออกมาอย่างนี้ ตำราเขาบอกว่าให้แหย่จาก ข้างอะไรนะ ข้างล่างขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ไม่ต้องชิดขนาดนั้นก็ได้ แล้วก็ให้มันเหลืออยู่ประมาณสัก เป็นหนึ่งในสามอย่างนี้ รากต้องโผล่มาอย่างนี้
ลากอะไรอยู่บนนั่นนะ
ไหน ไม่เป็นไร มันขาด <laughs> แล้วก็ ให้รากมันไป ให้รากมันไว้ได้หัวอาหารที่อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ เราก็จะทำไปอีก <coughs> เราก็จะทำไปอีก เราจะเอาต้นที่มันแข็งแรง แข็งแรงไปก่อน โอ้โห ตัวนี้ก็รากเยอะ โอ้ย ทำแรงไม่ได้ เดี๋ยวรากมันร่วง ตอนนี้รากมันร่วงแล้วตอนนี้ มือใหม่ มือใหม่ เขาบอกว่า ได้ไหม เขาบอกต้องรากให้มันโดนน้ำ นี่ รู้สึกว่ามันจะเกินวัน แย่ฟองน้ำเข้าไปลึกเกิน โอ้ รากยาวอะเนี่ย อื้อหือ รากยาวมากเลย เอา เอาแย่ผิด <laughs> sorry sorry แย่ผิดแย่ผิด แม่ มือใหม่ต้องเข้าใจ นะ ทำไมใบตัวนี้มัน ไม่สามัคคีเลยหักแล้วอ่ะ ใบใหม่ไม่เป็นไรใบใหม่ก็จะสวย รากมันก็ออกทุกทิศทุกทางแล้ว บางต้นก็ไม่เกิดนะครับ บางอันเกิดสองเลยอะ ใส่ไปสองเลยเนาะ มันจะแย่งอาหารกันกินไหมเนี่ย โอเค นี่คือแปลงแรก เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า อีกสิบสอง อีกสิบสองกล่องจะเป็นยังไง โอเค
โอ้ย
หลังจากที่ใส่น้ำยาเสร็จก็มาใส่น้ำ มันจะได้ไม่ต้องคน ในความคิดนะ ให้น้ำมันกระจายของมันเอง กะเอาแล้วเนี่ยยี่สิบสองลิตร เขาบอกว่าใช้น้ำ ใช้น้ำประปาไม่ได้นะ แต่ต้องลองดู อันนี้เราอยากลองเฉยๆ เขาบอกใช้น้ำถ้าใช้น้ำประปามันจะแบบ ต้นไม่โตใช่ไหม แต่เราก็ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ กะเอาอย่างเดียว วิศวกะ
ได้น้ำประมาณ
ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ถ้าไม่ได้ค่อยใส่เพิ่ม เราต้องดูว่าใส่แล้วมันรากมันโดนไหม ถ้ารากมันโดนก็โอเค ตอนนี้เรามีอยู่เก้ากล่องที่ทำโต๊ะแบบนี้ได้เก้ากล่อง เหลืออีกสามกล่องเดี๋ยวจะไป ไปใส่ที่ไหนไม่รู้ ด้วยเนื้อที่บ้านจำนวนจำกัด ถ่ายต้นนี้ ผักเคลเรานี้จะรอดไหมเนาะนี่อยู่ใต้ร่ม <laughs> ผักเคลนี้เราจะรอดไหมเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ใต้ครับ
งั้นต้องเอาไปไว้ฝั่งโน้น
เดี๋ยวเราต้องย้ายผักเคลออก
เพราะมันต้องโดนแดด
ด้วยความที่อยากปลูก ตอนนี้เราก็ใส่ เข้าไปทุกหลุมแล้วนะครับ ได้ หก สิบหก เก้า หก ห้าสิบสี่ต้น รอดูการเจริญเติบโตของมันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ กับ ต้น ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ก็สำหรับ คนที่ชอบและถูกใจนะครับ ก็ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อ ได้เห็นวิดีโอดีๆนะครับ ที่เรานำเสนอให้กับ เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวก็มาดูการเจริญเติบโตกัน คลิปนี้ บ๊ายบาย